ชาวราศีพิจิกเรามาอัปเดตพลังงานของดวงดาวนะคะ ตามวิธีการของโหราศาสตร์ตะวันตก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีเหตุการณ์สำคัญก็คือสุริยุปราคาซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ 3 ตุลานะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในราศีตุลและราศีตุลเป็นเรือนที่ 12 นะคะ เรือนที่ 12 ถ้าใครที่ฟังมาสักพักจะพูดเสมอว่ามันเป็นเรือนแห่งอดีตกาลนะคะ อดีตชาติ จิตใต้สำนึก การปลีกตัว การปลีกวิเวก การเยียวยา ธีมพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นธีมที่ถูกจุดประกายขึ้น ถ้าพิจิกหลายคนไม่เคยสนใจในเรื่องเหล่านี้นะคะ การกลับเข้าไปดูภายใน การกลับเข้าไปเข้าใจตัวเองจากด้านใน ช่วงเวลานี้แหละ เพราะว่าเรือน 12 ยังเป็นเรือนของ spiritual ด้วย spiritual นี่มาได้หลายรูปแบบ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของศาสนา แต่เราพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่ภายใน การเข้าใจ ชีวิตในอีกระดับหนึ่งนะคะ พิจิกเอง ตัวคุณเองเนี่ยเดี๋ยวประมาณปลายเดือนตุลา ช่วงประมาณ 22-23 ตุลา พระอาทิตย์เองก็จะเข้าสู่เรือนที่ 1 ของคุณนะคะ ก็คือพระอาทิตย์เข้าสู่ฤดูกาลของราศีพิจิก ซึ่งอาจจะหมายถึงวันเกิดของหลายๆคน ในช่วงเวลาของวันเกิดเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของไซเคิลใหม่ แล้วพอมีสุริยุปราคา มันเหมือนกับมีการส่งท้ายบางอย่าง ทิ้งบางอย่างไป มีการเริ่มต้นใหม่ คิดว่าราศีพิจิกเนี่ยชัดที่สุด แต่ราศีพิจิกจะต้องกลับ เข้าไปดู หรืออาจจะต้องเข้าไปแก้ไขเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องในอดีต ดาวศุกร์เองเนี่ยก็อยู่ในราศีของคุณนะคะ แล้วก็ส่งกำลังไปที่ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีในแบบโหราศาสตร์ดั้งเดิม แล้วก็ส่งพลังงานไปที่ดาวเสาร์ ในช่วงเวลานี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นให้ชาวพิจิกอยากทำอะไรให้สำเร็จ แล้วก็มีกำลังใจ มีแรงขับนะคะ มีความรู้สึกสบายใจที่จะทำ แล้วก็มีวินัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน energy นี้จะอยู่ประมาณวีคแรกของเดือนตุลานะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีความกระตือรือร้นอยากทำอะไรให้สำเร็จ มีแผนอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ที่คุณรู้สึก ลงมือทำเลย เพราะบางทีตอนเริ่มต้นจะเป็นตอนที่ยากที่สุด แต่ถ้ามีพลังงานลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การหมุนวนแบบนี้มาพร้อมกับแรงเสริมให้คุณทำสำเร็จ ลงมือทำได้เลยนะคะ แต่ไม่ใช่การลงทุนนะคะ การทำนี้หมายถึงการลงมือทำงาน การลงทุนเนี่ยยังไงก็ยังบอกได้เลยว่าความผันผวนของดวงดาวในช่วงเวลานี้อาจจะต้องรอไปจนถึงปีหน้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าพิจิกคนไหนที่มีการลงทุนแล้ว ลงทุนไปแล้วนะคะ แล้วรอเก็บเกี่ยวผลก็มีโอกาส เพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนของคุณนะ ดาวศุกร์คือดาวแห่งการเงิน เวลาเขาไปแตะตรงไหนก็น่าจะมีโอกาสในการที่จะได้รับสิ่งดีๆ อย่างน้อยที่สุดก็ได้รับความสบายใจ ความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ของชาวพิจิกในช่วงเวลานี้นะคะ เราพูดถึงอะไรไปแล้ว สุริยุปราคา พลังงานที่พูดถึงเมื่อกี้ที่มีอังคาร ศุกร์และเสาร์นั่นน่ะเขาเรียกว่า Grand Trine นะคะในราศีธาตุน้ำ พลังงานของความคิดความรู้สึกหรืออะไรก็ตามช่วงนี้มันจะ flow แต่ก็ต้องระวังนิดนึงในความ flow นั้นเนี่ย ต้องไม่ประมาทนะคะนั่นไม่ประมาทเพราะอะไร เพราะว่า มัน มีดาวอยู่ดวงหนึ่งซึ่งก็พูดกับทุกราศีเหมือนกัน คือดาวที่ชื่อว่าลิลิต ลิลิตเป็นดาวที่เรียกว่า Dark Moon นะคะ เป็น energy ของ ความรู้สึกภายใน โดยเฉพาะด้าน Dark ใครอยากเรียนรู้เรื่องนี้ต่อนะคะ ลองไปคลิกคลิป Pick a Card ที่ทำเอาไว้แล้วแปะไว้ให้คุณดูนะคะ คุณจะได้ลองเข้าใจคอนเซปต์และไอเดียของเรื่องของ Dark Side ในจิตใจของเรา ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรเดี๋ยวลองมาดูที่ไพ่กันค่ะ ชาวพิจิกอย่างที่เราพูดกันไปนะคะ เรื่องของเรือน 12 ก็เห็นชัดในไพ่ที่เปิดมาตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นไพ่ที่ทำให้เราหยุดคิดไตร่ตรองนะคะ ทิศทางในการดำเนินชีวิตไพ่2ใบที่พูดในเรื่องนี้ก็คือ The Witness แล้วก็ Eagle นะคะ การเดินข้างหน้าโดยที่ไม่มีทิศทางและยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปไหนอ่ะ มันเหมือนกับเราลงมือทำอะไรบางอย่าง ไปทั้งที่เราไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร ไพ่เซตนี้มาบอกคุณว่าบางทีเราต้องเป็นผู้ดูผู้พิจารณาอยู่กับปัจจุบันแล้วลองมองลองทำความเข้าใจความต้องการในชีวิตของคุณจริงๆว่าคุณต้องการทำอะไรนะคะ มันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้บ่อยๆในช่วงที่มีปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าสุริยุปราคาคราวนี้เป็น Ring of Fire ด้วย มันจะเหมือนบางอย่าง จะต้องไปอ่ะ มันจะต้องจบ และบางอย่างมันจะต้องเริ่มต้น บางทีคุณก็ไม่ได้เป็นผู้บังคับ และเวลาที่เราไม่สามารถบังคับสถานการณ์อะไรได้ เราเกิดความกลัว เราเกิดความไม่มั่นใจ หรืออาจจะเกิดความรู้สึกคับแค้นใจ คับข้องใจ สิ่งเหล่านี้เขาบอกให้คุณหยุดก่อน แล้วก็หายใจนะคะ แล้วก็ witness witness the witness ก็คือ การดู เป็นผู้ดูอยู่เฉยๆนะคะ แล้วตอนนั้นแหละสิ่งอะไรก็ตามที่มันเข้ามา มันจะเข้ามาในช่วงเวลานั้น ไอเดียดีๆ หรือว่าทางออกของการแก้ปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ไพ่ The Lower World เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของสิ่งที่คุณมีติดตัวมา สมบัติที่ติดตัวมาของมนุษย์เนี่ย ก็อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ใน DNA ของเราเนี่ยแหละค่ะ ส่งมาจากบรรพบุรุษหรือว่าปู่ย่าตายาย บางอย่างเป็นพรสวรรค์ บางอย่างเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับคุณ แต่มันถูกส่งต่อมาตามมุมมองความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเห็นในเวลานั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะเป็นจุดที่หลายคนจะต้องทิ้งค่านิยมความคิดความเชื่อบางอย่าง ซึ่งดึงรั้งคุณไว้ The Lower World เนี่ยบอกว่าถ้าอันไหนมันเป็นสิ่งที่ คุณรู้สึกว่ามันเป็นพรสวรรค์นะคะ ไม่มีใครมีเหมือนคุณ เพราะว่า มันเป็น DNA ส่งต่อนะ แล้วก็ อาจจะมี กันในครอบครัวเท่านั้น สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจอทางสว่างบางอย่าง แต่ถ้ามันเป็น DNA หรือเรื่องราวที่มันไม่โอเค ถึงแม้ว่าเราอาจจะทิ้งมันไปได้ไม่หมด แต่อย่างน้อยเราก็มีความรู้นะคะ รู้ตัวทั่วพร้อมว่าเราเด่นตรงไหน เราด้อยตรงไหน เราเข้าใจตัวเอง เพราะฉะนั้นทิศทางที่ Eagle จะพาคุณไปจึงเป็นทิศทางที่ ชัดเจนขึ้นเมื่อคุณหยุดแล้วก็ดูนะคะ หยุดแล้วก็สังเกต เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเอง มีความ ประหม่าแพนิคหรือว่ารู้สึกว่าไม่รู้จะไปทางไหนร้อนรนนะคะ ถ้าบางคนเป็นอาการแบบนี้ ไพ่ The Witness คือไพ่สำคัญสำหรับคุณ คือหยุดหายใจอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันวิ่งไปก่อนเลย เพราะว่าพิจิกเองก็เป็นราศีหนึ่งที่ชอบที่จะ control ให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการนะ อยากให้ทุกอย่างมันควบคุมได้ แต่นี่แหละค่ะจุดที่ชาวพิจิกจะต้องรู้นะคะ ว่า บางอย่างมันเหนือความการควบคุม แต่สิ่งที่คุณดูแลได้คือความรู้สึกของคุณที่จะ อยู่ตรงนั้นให้ได้ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันควบคุมไม่ได้ ไม่รู้จะเข้าใจไหมนะ แต่ว่าประมาณนี้แหละสำหรับคุณมันเป็นภาพที่เป็นนามธรรมมากๆ แต่ว่าถ้าใครสนใจไปดูคลิปที่แปะเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Dark Side คลิปนั้นเป็น Pick a Card ลองเลือกดูนะคะ หรือจะดูทุกใบก็ได้นะคะ เป็นคลิปที่ดีมากๆ อยากให้คุณได้ดู และเข้าใจตัวเองในช่วงเวลานี้ เพราะว่านี่คือสิ่งสำคัญมากของทุกการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรใหม่ เราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเราเป็นอย่างไรณขณะนี้ และเราต้องการอะไรในอนาคตข้างหน้า ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ